เกมลับสมองสำหรับเด็กอายุ สาม ขวบจนถึงผู้สูงอายุ คุ้มค่ามากๆ เพราะสามารถเล่นได้ถึง สี่ แบบ และมีโจทย์มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ด่าน เล่นได้นาน มาดูกันว่าเล่นยังไง ในชุดนะคะก็จะประกอบด้วยฐานแบบนี้นะคะ เป้าหมายของการเล่นก็คือการเชื่อมต่อทางจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงปลายทางแบบนี้นะคะ โดยที่จะมีโจทย์หนังสือโจทย์ แล้วก็มีชิ้นส่วนทางแบบนี้ สีสามสี แล้วก็ทางแบบสั้น แล้วก็แบบยาว เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไง วิธีเล่นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่เพิ่งเริ่มเล่น เขาก็จะกำหนดฐานจุดเริ่มแล้วก็จุดสุดท้ายนะคะ ให้แล้วก็ให้เด็กวางชิ้นส่วนตามอย่างเช่นอันนี้ เราก็จะวางตามภาพเลยนะคะ นี่ตัวนี้ตึ๊ก แล้วก็ชิ้นส่วน อันนี้ก็จะไม่ซับซ้อนมากเพียงแต่ให้เด็กเข้าใจคอนเซ็ปต์การเล่น วิธีเล่นที่สองนะคะ คือเขาก็จะกำหนดจุดสตาร์ทและจุดสิ้นสุดนะคะ โดยที่ไม่กำหนดว่าจะต้องใช้ชิ้นส่วนไหนนะคะ คือเด็กๆอ่ะสามารถใช้ชิ้นส่วนอะไรก็ได้ เพื่อให้จากจากต้นไปถึงสุดท้าย แต่ก็จะมีข้อที่แบบยากนิดนึงก็คือว่าสมมติว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็คือห้ามวางชิ้นส่วนทางนะคะ ตรงตามนี้สำหรับวิธีเล่นที่สามนะคะ เขาก็จะกำหนดจุดเริ่มต้นและปลายโดยที่มีกำหนดตัวเส้นทางเดินด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นแบบใช้ตัวสีนี้สองชิ้น แล้วก็ตัวทางสามชิ้น ตัวสเต็ปที่สามเนี่ยก็จะมีความยากมากถึง สี่สิบแปด โจทย์เลย นี่ก็จะเป็นกำหนดแบบนี้ และสเต็ปที่สี่นะคะ ก็จะยากมากยิ่งขึ้นโดยที่กำหนดฐานแล้วก็ให้เอาเส้นทางตามที่กำหนดด้วย สเต็ปที่สี่เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด โจทย์นะคะ แล้วก็จะมีเฉลยท้ายเล่มด้วย